TUKCOM CHONBURI ครับเราอยู่ที่ HarborLand กับพี่วินน้องกั๊กแล้ว โอ้โห
เอาไปใส่ข้างในนะครับ
ข้างในนะลูก เยี่ยมไหมมีพลังไหม แม่ก็เล่น
ไม่ต้องเข้าต้องใส่ทุกคนค่ะ เข้าไปข้างใน
ไปแล้วไปแล้วไปไหนไม่รู้เลยลูก <laughs> เอาต่างคนต่างไปเหรอลูกก็ไปด้วยกันเปล่า ปืน ต่างไปครับ โอ้ สีแดงใส่ ขัดยิง โอ้ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วมาอยู่นี่เร็วเอาวินสไลด์ลงไปเลย เอาวินไปนู่นแล้วนู่นนู่นพี่วินนู่นพี่วินพี่วิน โอ้ต่างคนต่างไปเลยไม่รู้พ่อจะไปติดตามใครดีครับ
แม่ก็ ไปแล้วสไลเดอร์ไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ อือ ติดตามมาวินนัก ติดไปแล้วโอ้ โอ้ โอ้โหแม่โอ้ย
ไม่ใช่คนด้านคนด้าน อ่ะ อ่ะวินนั่ง อ่ะก็จับนี่ไว้อ่ะแล้วเตรียมตัวนะ
จับไปลูกนะไปนะ
อ่ะเตรียมตัวนะไปนะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามไป โอ้โห ว้าว โอ้โหเบาๆหน่อย เอากันมาวินมาวินเจ็บตูดนะลูก เอากันนั่งเอากันนั่ง เอากันนั่งเอาพ่อไปนะหนึ่งสองสาม วู้ โอเคเอากันนั่ง เอาเร็วเร็ว เอาเร็ว เอากันนั่ง แม่รออยู่แล้วเร็ว พอไปแล้วนะ ว้ายเก่งจังเลย เอามา โอ้หนึ่งสองสามเข้านี้ลูกแล้วก็ขึ้นนี้
มันขึ้นไปหาแมวเลย
ใช่ใช่ใช่ นี่ไงลูก ของเล่นเยอะแยะเลย
ตอนนี้เราจะได้นั่งพักกัน
โอ้โห ได้ของสนุกเลยตรงนี้มีที่ทำกับข้าวเหรอลูก
ก่อน
โอ้ใส่หมวกแล้ว fire
ไฟเออร์ไฟเออร์มา
เอาแล้ว fire โอ้โห
ไฟเออร์
ใส่หมวกมาแล้ว หมวกแล้ว ก่อสร้างแล้วโอ้โห
ไอ้ตาป้ามาจะดูสิมันขึ้นรถค่ะ
โอ้เท่มากเลยพี่วิน
ปิ๊บปิ๊บ
ใส่เสื้อเนี่ยเท่มากเลย
ไม่จ้าไม่จ้ารถหมากำลังไปไปผัก
เอากัดอ่ะเอากัดอ่ะโอ้โหเท่จัง
เป็นคน
เท่มากเลยเท่มากเลย
มีเคสแล้วมีเคสแล้ว
หมวกไม่ดีเลยเหรอ
มันมัน
มันหลวม เอาไม่ทันเลยลูกเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวแม่ไปเอาโทรศัพท์อีกอันนึงอ่ะ
รถไฟไฟไหม้
ไหนล่ะใส่เสียงตะโกนยังไงลูก
ไฟไฟไหม้ ไฟไฟไหม้กลับมาแล้ว
เออดับแล้วเลยครับ
ไอ้สีแดงครับ
อ๋อครับครับ
คุกเลย
เออเหนื่อยไหมลูก
เอารถเก็บไว้
HarborLand หล่อมากเลยพี่วิน
มีข้าวก็ไม่รู้จะเอาอะไรครับ
เออ
เอาเอาข้าวผัดเผ็ด
ตอนตอนนี้นายช่างจะเป็นเชฟแล้วค่ะ
อันนี้จะเป็นนายช่างหรือจะเป็นพ่อครัวครับเนี่ย
มันจะเป็นอะไรช่างครัวเพราะว่า
เออโอเคนายช่างพ่อครัว
อืม
เป็นช่างก็ได้ทำพ่อครัวก็ได้
หมาเป็นอะไร
อ่ะ
เออ
อ่ะคุณหมอคะคุณหมอ
ใส่เสื้อหมอแล้ว
คุณหมอใส่หูป่ะไง
ไม่ใช่ต้องใส่เรื่องคนหมอ
ใส่เสื้อหมอ เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว เอาเสื้อกลาวมาแล้ว ไม่ได้เข้า ไฟไหม้ไฟไหม้ดับเพลิงดับเพลิง ตอนเป็นหมอเฉย
บอกว่าเจ็บ
เป็นลูกกรไปรักษาหมาแล้วลูก
อ่ะ
Animal Care Center Medical Staff
ไปอ่ะ คุณหมอทำอะไรอ่ะแล้วก็ไปไปดูแล้ว
Fire เจอ Medical
เจ็บมากเลย
เก่งมากเก่งมาก Fire Fire เจอกับคุณหมอ Fire Fire
คือคือ ไปรอด
เออ
ก็ไม่รอดไฟเยอะ เราเหรอ
ง่ายๆเลยลูก โอ้นี่แหละตัวจริงเสียงจริงเลยพ่อครัว
มีไฟดาวอยู่ไฟดาวอยู่
โอ้ โอ้มีไข่ดาวพอดีเลยอ่ะ
ใช่
เออ
Fire
กดกด กด
ขึ้นลิฟต์เหรอ
นั่งพักอย่างเดียวค่ะ
นั่งพักเดียวฝ่าจะได้เจอจุดนี้ของ HarborLand นะวิ่งตามลูกแทบไม่ทันนะ
เพราะรู้สึกว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สบายที่สุดแล้ว
อืมดีคุณแม่ค้นพบนี้แล้วก็เรียกลูกมาไม่งั้นพ่อก็ตายวิ่งตามจะไม่ไหว
วิ่งตามไม่ทันโอ
สองคนเนี่ยโอ้โหมันวิ่งกัน้
ย
แตกตื่น
อืม
ตื่นตาตื่นใจ
นี่ยังไปไม่ครบใช่ไหม
จน โอ้โหไม่รู้มันตรงไหนมากมันเยอะไปหมดอ่ะ
ถ้าไฟดาวเสียก็เลย
โอเคครับ ไปแม่โอเค ขอบคุณมากครับ
ก็จะเล่นของเล่น
เครนลูกอันนี้เป็นเครน จำได้ไหมออยเราเคยพา พี่เคยพาแม่ออยขับรถอ้อไอ้ในสะพานในน้ำอ่ะของชลบุรีอ่ะ
อ่ะ
อืม <laughs> แต่ไม่มีอะไรเป็นสะพานที่อยู่ใน
ได้จำได้ สะพานที่ที่ข้ามแม่น้ำหรือว่าอะไร
อ่าอยู่ในทะเลอย่างรอบรอบเกาะ
ไปกินไปเยอะหน่อย ไปเยอะ
ให้แม่กินอืมเอาท่า มีเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว มีเพื่อนมาเล่นแล้ว
ตั้งทำก่อน แค่ให้มาแล้ว
อันนี้สาสัตว์นะลูกสัตว์ไม่สบาย สัตว์ไม่สบายหมาไม่สบาย โอ้กินข้าวก่อนนะหิวข้าวจังเลย
เกี่ยวข้าวก็อยู่ตรงนี้
อืม อือหือกินข้าวกินข้าว เออกินข้าวไปทำงาน
เห็นไหมไอ้นี่ไม่อร่อย
ข้าวข้าวที่ชอบมาก
แล้วครับ
แม่มาแล้ว
ฮะ ชี้ก็มีเหรอลูก ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรา เอาไปไหนเนี่ยสไลเดอร์อยู่ไหนนู่นสไลเดอร์อยู่นู่น อุ้ยลูก เอาไปยิงปืน หรือใส่ได้ มาแล้ว มาแล้วกัน ว้าย สะใจเลย สะใจเลย อืม เหนื่อยมากเหนื่อยมาก อันนี้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่มันปวดหัวอันนี้ก็เหนื่อยนะเนี่ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย จะกลับแล้ว สี่โมงครึ่งแล้วครับ พรุ่งนี้จะเดินทางกลับสุโขทัย ยิงยาว สี่ร้อย โอ้เยอะสิ วันหกร้อยเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะฮะจากชลบุรีกลับสุโขทัยนะครับ